ละเอียดนะหรือว่าทำไปก่อนอย่าเพิ่งถามอย่างนี้เป็นต้นนะคะใครรู้สึกว่าเราสื่อสารแบบไฟบ้างคะ ซื่อตรงด้วยค่ะ คือเดี๋ยว เอาตรงๆไม่อันนี้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราใครสื่อสารแบบไฟ อะไรบ้าง เราต้อง work backward ย้อนกลับไปเลยเนาะอยากให้ผลลัพธ์เปลี่ยนการกระทำต้องเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมต้องเปลี่ยนความรู้สึกต้องเปลี่ยนถ้ารู้สึกแบบเดิมมันก็ไม่ได้อะเนาะความคิดต้องเปลี่ยนแล้วก็ mindset ต้องเปลี่ยนนะคะซึ่งปกติอะเวลาที่เราเรียนรู้เรื่อง mindset กันนะคะมันก็จะเป็นเขาจะเน้นตรงนี้เนาะ mindset แต่กุ๊กไก่ถามหน่อยว่าแล้วจริงๆอะไรที่สำคัญที่สุด beyond mindset อะไรเอ่ย ค่ะ นิดนึงกุ๊กไก่ได้ยินแว่วๆ attitude มันจะอยู่ใน mindset นะคะสิ่งที่จะทำให้ mindset มันกลายเป็นผลลัพธ์ได้อะค่ะคืออะไร ถูกต้องค่ะ action ค่ะต้องลงเรานะคะว่าสิ่งที่สำคัญมากๆในการรับมือกับผลกระทบที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ self awareness คือรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อกี้เนี่ยให้ลอง surf ลองซ้อมๆนะว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างเรามีความชำนาญอะไรบ้างที่เราไม่เคยบอกใครเลยอาจจะเป็นเรื่องที่เราเองก็ลืมเหมือนกันใช่ป่ะบางคนใช้เวลานานเหมือนกันที่จะเอ้ยมันมีอะไรวะที่ไม่เคยบอกใครนะคะมาเดี๋ยวจะช่วยกันนะคะพวกเราช่วยกันนะคะลองค้นหาจุดแข็งคุณค่าของตัวเองนะสิ่งที่กุ๊กไก่อยากให้ทำนะคะเมื่อกี้ดูเวแล้วแบบรู้สึกอาจจะต้องมีอุปกรณ์